สวัสดีครับ ผมเตตะวันนะครับ และตอนนี้นะครับเตอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดฟันนะครับ ขอเชิญคุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเพ็ญนภาศรีวิชาญกุลนะคะ ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมจัดฟันนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมอแดงค่ะ
ครับหมอแดงก็ขออนุญาตเรียกคุณหมอแดงนะครับ
ค่ะ
คือเตเนี่ยเป็นคนที่จัดฟันมาก่อน แล้วตอนนี้ก็ใส่รีเทนเนอร์อยู่ครับคุณหมอ ก็มีคำถามที่เกิดจากประสบการณ์ตรงนะครับรวมถึงคำถามที่มีน้องๆทางบ้านส่งเข้ามาด้วยอยากจะถามคุณหมอเยอะแยะมากมายเลยครับ
อืม ค่ะ
ก็ขอเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับ อยากให้คุณหมออธิบายถึงแบบลักษณะทั้งหมดของรีเทนเนอร์นะครับ ตอนนี้ไม่มีทั้งหมดประมาณกี่แบบครับ
รีเทนเนอร์นะคะมีทั้งหมด 2 แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือแบบถอดได้กับแบบติดแน่นนะคะ
ครับ
ซึ่งแบบถอดได้เองก็จะมีเป็นอีก 2 แบบอีกก็คือเป็นแบบที่ใช้เป็นลวดกับอะคริลิก กับแบบที่เป็นพลาสติกใสอย่างเดียว
อืม อือฮึ
นะคะ แบบติดแน่นเนี่ยจะใช้มักจะนิยมใช้ในกรณีที่ก่อนจัดเนี่ยมีปัญหาคือฟันมันซ้อนมาก
อืม
มากๆ หรือว่าฟันมันห่างมากๆเพราะว่าตัวนี้มันจะเหมือนคล้ายๆบล็อกเอาไว้เลยอะค่ะ
ครับ
ไม่ป้องกันการคืนกลับ
อ๋อ
มันจะเกี่ยวกับเรื่องของเอ็นยึดปริทัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วเครื่องมือคงสภาพฟันแบบถอดได้มันจะดีกว่า เพราะว่ามันสามารถที่สมมุติว่าคนไข้ถอดเข้าถอดออก
อืม
ถ้าคนไข้เริ่มที่จะใส่ไม่ได้แล้วก็แปลว่าฟันเขาเริ่มเบี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือน
อืม
detect ปัญหาได้เร็วกว่าแล้วก็มันง่ายกับคนไข้ในการทำความสะอาดฟันด้วยค่ะก็จะนิยมแบบถอดได้มากกว่า
อ๋อ ครับผม อืม ครับผม
ค่ะ แล้วน้องเตล่ะคะ ตอนนี้น้องเตเป็นรีเทนเนอร์ที่ใช้อยู่เป็นประเภทไหนคะ
ผมใช้แบบถอดได้ครับคุณหมอแบบที่มีลวดอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะเป็นสีๆข้างในได้อะไรเงี้ย
อ่าค่ะ อ่า
ใช่เพราะว่าของผมอาจจะมีปัญหาไม่ได้เยอะมากมีปัญหาฟันซ้อนตรงฟันล่างแล้วก็ข้างบนมียื่นออกมานิดหน่อยก็เลยแบบใช้แบบนี้พอเลยครับ
ค่ะ แต่น้องเตฟันสวยมากนะ
อ๋อขอบคุณครับคุณหมอ
ใส่รีเทนเนอร์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่บางวันก็จะชอบลืมมันมีปัญหาเรื่องการชอบลืมใส่นะครับ
อ่า
<laughs> ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการทำความสะอาดนะครับคุณหมอเท่าที่ผมศึกษามาในการทำความสะอาดเนี่ยจะมีหลายคนทำหลากหลายรูปแบบมากเลยแต่ว่าคุณหมอมีวิธีที่แนะนำไหมครับว่าการทำความสะอาดรีเทนเนอร์ที่ถูกต้องจริงเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนครับ
ค่ะ แล้วคุณหมอจัดฟันของน้องเตแนะนำให้ทำความสะอาดยังไงบ้างคะ
คือถ้าตอนเด็กๆเลยเนี่ยสมัยผมมีสองเหมือนสองยุคเลยครับอายุตั้งแต่ผมประมาณป .4 ปที่เริ่มดัดใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเขาก็ให้ใช้แปรงขนอ่อนอะปัดๆกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนที่ผมโตแล้วก็ได้รู้จักกับไอ้ผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่เนี่ยผมก็จะเริ่มรู้สึกว่าง่ายแล้วก็สะดวกกว่าก็เลยจะใช้เม็ดฟู่เนี่ย
อืม
ใส่ลงไป ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็เอาตัวรีเทนเนอร์ใส่ลงไปครับก็แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยใช้แปรงขนนุ่มมาปัดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เลย ใช่ค่ะ
ครับมาถึงคำถามสำคัญครับคุณหมอเกี่ยวกับการดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ครับคุณหมอ
ค่ะ
เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไปมากอยากถามคุณหมอว่ามีวิธีที่แนะนำหรือวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลรักษารีเทนเนอร์ไหมครับ
ค่ะ ก็ส่วนตัวปัจจุบันนี้นะคะที่คำแนะนำที่จะให้กับคนไข้ที่จัดฟันเสร็จแล้วแล้วใส่รีเทนเนอร์นะคะ ก็คือให้ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ทุกวันนะคะ เม็ดฟู่แช่รีเทนเนอร์นะคะ ใช้ครั้งละ 1 เม็ดห้ามหักครึ่งเม็ดนะคะ
ครับผม
ห้ามนะคะ อาจจะใช้ทุกคืนก็ได้ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้รีเทนเนอร์อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เป็นแบบสุขภาพดีไปตลอด
แล้ววันนี้นะครับเตกับคุณหมอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ